สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนครับ เดี๋ยวจะพามา ประกอบนะครับ ชุดอุปกรณ์หรือว่าสปริงคันสตาร์ท Smash นะครับ ประกอบชุดสปริงคันสตาร์ท Smash นะครับ แล้วก็จะพาตั้งนะครับ ตั้งสปริงนะครับ ว่าเราจะให้แข็งให้อ่อนประมาณไหนนะครับ ตึงประมาณไหนหย่อนประมาณไหนนะครับ เนี่ยรถคันนี้นะครับ ได้ทำการนะครับ ผ่าเครื่องนะครับ เปลี่ยนสปริงคันสตาร์ทใหม่นะครับ เนื่องจากว่าสปริงคันสตาร์ทตัวเก่าหักนะครับ นี่ครับลำดับแรกเราก็จะมีเกียร์คันสตาร์ทอยู่หนึ่งตัวนะครับ เนี่ยใส่แหวนตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ นี่แล้วเราก็ใส่สปริง เอาตะขอนี้นะครับ สอดเข้าไปในรูอย่างนี้ครับ มันก็จะมีแหวนตัวเนี้ยครับ เนี่ยจะมีแหวนตัวนี้หนึ่งตัวครับ แล้วก็เอาแหวนตัวนี้ใส่ลงไป เอารอยเว้าตรงนี้นะครับ เข้าไปอยู่ในสปริงที่มันขดอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยมันก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ส่วนเราจะต้องการ ตั้งให้แข็งให้อ่อนยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับ นี่ครับ มันจะเกาะอยู่อย่างนี้ เห็นไหมมันจะหลุดนะครับ เนี่ยไอตัวปีเนียมที่มันล็อกสปริงมันจะหลุดนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ใหม่ นี่ครับ ความรู้เหล่านี้นะครับ เทคนิคการซ่อมรถเหล่านี้นะครับ ถ้ามันอยู่กับผมนะครับถ้าเกิดว่าผมเป็นอะไรไปเนี่ยมันก็จะสูญเสียกับผม ไปสูญหายไปกับตัวผมนะครับสู้ผมเอามาแบ่งปันนะครับเอามาแชร์องค์ความรู้ ให้น้องๆนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube หรือว่า เอฟ ซี ของผมได้ดูเนี่ยครับ มันก็จะเป็น เรื่องที่ดีนะครับ ที่เรามาแชร์ประสบการณ์แชร์องค์ความรู้ให้น้องๆนะครับผู้ที่เขากำลังศึกษา วิชาช่างนะครับ ได้มีความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ หลายคนดูแล้วก็เอาไปทำเองได้ก็มีนะครับขอให้แค่เรามีความรู้แล้วก็กล้าที่จะทำนะครับแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือ เตรียมพร้อมนะครับ เวลาใส่ผมต้องยกขึ้นก่อน เดี๋ยวมันจะหลุดไอ้ตัวนี้จะหลุด นี่ลงแล้ว หลังจากที่มันลงแล้วนะครับ เราก็จะใส่สปริง ใส่สปริงเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เฟือง นี่ครับ จะจะมีเฟืองตัวบนอีกทีหนึ่ง ใส่แหวน จบแล้วครับ ทีนี้เราก็ใส่สปริงคันสตาร์ท นี่ ใส่อุปกรณ์ตัวนี้ใส่ตัวนี้ก่อน เอาสปริงคันสตาร์ทมาเกาะกับไอ้ตัวนี้ก่อน นะครับนี่เห็นไหม มันจะเกาะกับตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ใส่ไอ้นี่กลับด้านนะครับ เนี่ยเวลาผมจะตั้งสปริงเนี่ยผมจะบิดคันสตาร์ทก่อน ให้สปริงมันตึงสักหน่อยหนึ่งก่อนครับ ถ้าเราตั้งสปริงตึงมากเราก็สปริงก็มีโอกาสที่จะหักนะครับเนี่ย เนี่ยให้เราตั้ง หมุนคันสตาร์ทไปสักระยะหนึ่งครับ ถ้าเราตั้งตึงมากนะครับตั้งสปริงให้มันตึงมากนะครับเวลาเราสตาร์ทเนี่ยคันสตาร์ทมันก็จะกระเด้งแรงเกินไปนะครับ หรือว่าเราจะหย่อนลงเราก็ขยับมาหนึ่งฟันเฟืองนะครับ เนี่ยถ้าถ้าคนเนี่ยถ้าหลายๆคนเนี่ย ใส่อย่างเงี้ยนี่ นี่ครับ เวลาเราสตาร์ทสปริงก็จะไม่เด้งนะครับคันสตาร์ทก็จะห้อยนะครับ เราเราเราต้องตั้งสปริงให้มันได้พอดีนะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว นะครับ สำหรับการใส่คันสตาร์ทแล้วก็ ตั้งสปริงคันสตาร์ท Smash นะครับให้มันอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้นะครับ เนี่ยถ้าเราจะให้มันหย่อนมากก็ไม่ดีนะครับมัน เวลานั้นอ่ะ มันจะห้อยนะครับคันสตาร์ทจะห้อย แล้วเวลาเราสตาร์ทอ่ะมันจะ เนี่ยถือว่าหย่อนเกินไปนะครับเนี่ย แต่ยังไงแล้วนะครับเราก็ต้องเอาคันสตาร์ทมาใส่ดูก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เฟืองตัวนี้ ตามด้วยแหวนจบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคันสตาร์ทใส่ดูก่อน เวลาใส่นะครับตั้งให้มันพอดีนะครับ อย่าให้มันแข็งเกิน สปริงมีโอกาสหักนะครับแล้วก็หย่อนเกินคันสตาร์ทสตาร์ทเสร็จมันก็ห้อยนะครับ เนี่ย ให้ดูที่คันสตาร์ทนะครับ ใช้ข้อใช้ขาใช้เข่าเนี่ยแหละจับขากล้องไว้ก่อน เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยถ้าเราตั้งอ่อนมากคันสตาร์ทมันก็จะกลับช้านะครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเวลาเราประกบเข้าไปเนี่ยครับมันก็จะอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราตั้งใหม่นะครับ ตั้งให้มัน เราก็เอาเฟืองตัวนี้ออก เนี่ย ทีนี้เราก็เอาคันสตาร์ทมาใส่ดูใหม่ นี่ครับ เนี่ย คันสตาร์ทมันก็ยังกลับช้าอยู่นะครับ ตั้งใหม่ครับแล้วก็ใช้มือบิดคันสตาร์ทนะครับ แล้วก็ขยับฟันเฟืองนะครับ ไปอีกหนึ่งร่องไปข้างหน้านะครับ ดูสิ ครับ นี่ครับ สปริง ก็จะแข็งกว่าเดิมนะครับ คันสตาร์ทก็จะทำงาน ขึ้นขึ้นเร็วกว่าเดิมนะครับดีดกลับเร็วกว่าเดิมนะครับเนี่ย นี่ครับ ถ้าน้องๆมือใหม่นะครับ ถอดนะครับก็หาอะไรมาแต้มไว้นะครับ แต้มฟันตรงเนี้ยตรงนี้กับตรงนี้ตรงกันนะครับเวลาใส่ มันก็จะได้อยู่ในค่าเดิมนะครับ เดี๋ยวจะแต้มไว้ให้ดูนะครับนี่ แต้มไว้อย่างนี้นะครับ เวลาเราถอดนะครับเราจะได้รู้ว่า เขาเราตั้งสปริงไว้ค่าความแข็งประมาณไหนนะครับเนี่ย แต้มสีไว้นะครับเวลาเราออกนะครับมันก็จะง่ายนะครับเวลาเราใส่กลับนะครับ หรือว่าเราจะเอาตึงกว่านี้ก็ได้นะครับเราก็มาดูว่า เราขยับไปอีกเฟืองนึงเนี่ย สปริงมันจะแข็งเกินไปไหมนะครับเวลาเราสตาร์ทเนี่ย คันสตาร์ทเนี่ย มันจะกลับช้าหรือกลับเร็วนะครับถ้าเป็นพวกเวฟร้อยสิบไอนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ย เขาบังคับใส่อยู่แล้วนะครับ เนี่ย ล็อกเมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะช้าไปนะครับเนี่ย ผมจะเอาล็อกนี้นะครับผมจะเอาตำแหน่งนี้นะครับ นี่ ผมเอาตำแหน่งนี้แล้วนะครับตำแหน่งเมื่อกี้ผมไม่เอานะครับ ผมยัง test หาค่าอยู่นะครับเพราะว่า มันหักมานะครับเราไม่รู้ว่าเขาใช้ค่าประมาณไหนนะครับเนี่ยเราจะเอาค่าตัวนี้ตัว mark ใหม่ของผมนะครับ mark เก่าเราไม่เอาแล้วนะครับ นี่ครับวิธีการตั้งสปริงคันสตาร์ท Smash ตั้งแล้วเราก็ขยับหานะครับว่า มันควรที่จะทำงานประมาณไหนเด้งช้าเด้งเร็วประมาณไหนนะครับ เนี่ยให้เราดูจากคันสตาร์ทนะครับขึ้นช้าขึ้นเร็วนะครับ ตึงมากก็ไม่ดีนะครับ สปริงหักบ่อยนะครับ หย่อนมากคันสตาร์ทก็ คืนตัวช้านะครับ คลิปนี้นะครับก็คงต้องล่ำลาไปแล้วนะครับเดี๋ยว จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปประกอบเครื่องเต็มนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคลิป สำหรับนะครับ ขั้นตอนการ ตั้งสปริงคันสตาร์ทนะครับตั้งคันสตาร์ท ตั้งแกนคันสตาร์ทเนี่ยให้มันแข็งให้มันอ่อนประมาณไหนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ คลิปนี้วิดีโอนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นองค์ความรู้นะครับ ให้น้องๆนะครับ หรือว่าพี่ๆช่างมือใหม่นะครับ ไม่น้อยก็มากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ ช่องวีระพลการช่างออนไลน์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามคลิปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้วิดีโอนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ